สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH เช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับเราได้ตัวดีมาตัวหนึ่งนะครับผมจาก Snowball Stockpile นั่นเองครับ นั่นคือตัวนี้ครับผม ตัวนี้เลยนะครับผม skill boost ของเขาคือ Box to Box นั่นเองนะฮะ skill นี้พี่อัพไปเยอะมากเลยนะครับ คือ 26 นั่นเองฮะเยอะอัพไปเยอะจริงๆฮะก็เลยชอบ skill boost นี้เป็นพิเศษนั่นเองครับผม มาดูรายละเอียดของเขาบ้างนะครับผม ในเรื่องของความเร็วนะครับด้วย overall 112 เนาะ ความเร็วถือว่าดีนะฮะ speed ต้นไม่ค่อยดีนะครับ แต่ speed ปลายดีมากๆเลยครับผม ยิงดีมากๆเลยนะฮะ 140 ครับผม การส่งนะครับค่อนข้างดีครับ ส่งสั้นส่งยาวดีมากๆ vision ดีมากเลยครับผม การเลี้ยงก็ค่อนข้างดีฮะ มี reaction ด้วยนะครับผม ในเรื่องของเกมรับนะครับ ก็พอได้นะครับผม balance ดีนะครับ strength ค่อนข้างดีครับผม ทุกอย่างโดยรวมถือว่าค่อนข้างดีใน CAM คนหนึ่งที่จะมีนั่นเองนะฮะ ความสูงอยู่ที่ 1.89 เมตรครับผม skill move ของเขาคือ flip flap นะครับ flip flap flip flap นั่นเองนะฮะ skill แฝงของเขาคือ dive into tackle นะครับผมเขาจะมีในเรื่องของการ tackle ที่มีพลังในการ tackle นะครับพิเศษนั่นเองครับผม long shot taker นะครับผม ถือว่าถ้าเราไม่มีตัว CAM ตัวอื่นนะครับ ถือว่ากอเลสกานี่ก็ถือว่าเป็นตัวจบที่ดีเหมือนกันนะฮะ โดยรวมนะครับ ถือว่าเป็น CM ตัวที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆ สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับผม มาแล้วเดี๋ยวเราไปลง head to head กันครับ โอเคครับลิเวอร์พูลเจอแมนอะไรสักอย่างนะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะฮะ overall ของเขา 172 ครับผม คะแนนแฟนบอล 1.19 ครับผม เกือบจะแตะ 2 ล้านนะฮะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดอีโมจิก่อนนะครับผม โอเคแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนั่นเองนะฮะ ของเขามีใครบ้างเอ่ยเฮ้ยทำไมไม่เห็นชื่อเขาอะเฟอร์มิโน่เหรอเมื่อกี้ โอเค เลวานส่งต่อมาให้โรนัลโดฮะโดนตัดหน้าไปเรียบร้อยครับผม กอเลสกา ได้สัมผัสบอลเรียบร้อยหรือยังเมื่อกี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค วาราน ทึบ ทึบ โคนาเต้ โคนาเต้ อุ้ย ลูกนี้ โอ้โห กันได้ครับผม กอเลสกาส่งต่อมาให้วารานครับ วารานต่อให้โรนัลโดครับ เลวาน <laughs> สลับกันตลอดเลยนะ ระหว่างวารานกับเลวานนะฮะ แหมชื่อคล้ายๆกันนะ อุ้ย มือไปโดนกะจะกดปิดนะฮะขออภัย หน้าจอเมื่อกี้นี้เข้าไปช่อง YouTube เฉย โอเค ต่อเลยครับผม โอ้โหลูกนี้โคนาเต้เสียบอลไหมลูกนี้วารานโอ้โหเข้ามาช่วยชีวิตไว้ได้ครับผม โคนาเต้เคลียร์ออกมาได้ครับดุมฟี่ซาคาเลียน วนไปให้ลูกากูลูกากูต่อให้โรนัลโดโรนัลโดส่งบอลยาวไปให้ลูกากูครับลูกากูถึงครับผมลูกากู ส่งบอลย้อยๆ เหมือนกับ กดยิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เหมือนจะไม่ได้กดยังไงไม่รู้นะฮะ แหมเสียดายจัง เอาละครับจังหวะนี้ว่าไงครับป้าบโอ้โห โหดร้ายเกินไปหรือเปล่าโอ้โหโฟมิโน่เหรอเมื่อกี้ เบียดจนโคนาเต้ล้มได้เลยนะครับ ลูกนี้โบนุชี่เคลียร์ได้ครับผมโคนาเต้สาดยาวไปก่อนครับ ลูกหน้ากรอบเขตโทษเรามีประสบการณ์สูงแล้วฮะในการเสียบอลบ่อยครับผม เคลียร์ไปให้เรียบร้อยก่อนครับผม ลูกนี้ วารานส่งมาให้เลวานครับผม วุบยิงไกลเลยเหรอเนี่ย เชสนีส่งต่อให้เพื่อนหมดเวลากันครับผม ครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ0-0นั่นเองนะครับผม ครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนั่นเองครับผม กอเลสกาต่อให้ดุมฟี่ครับ โคนาเต้ครับผม ดุมฟี่ลูกากูกอเลสกาครับ เอาละครับลูกนี้หลุดไหมหลุดไหมลูกนี้อุ้ย โอ้โห สุดยอดเลยครับจุดนัดพบครับเมื่อกี้นี้ ลิเวอร์พูลนำ1-0นะครับจากการทำประตูของโรนัลโดนั่นเองครับผมลูกนี้เป็นจุดนัดพบเลยนะฮะ นี่ฮะโรนัลโดวิ่งมาตรงจุดนัดพบครับผม แล้วก็มงไปเน่งๆเลยฮะ นาทีที่51นั่นเองครับผม ยังเหลือเวลาอีกประมาณสัก40นาทีนะครับผม ฝั่งนั้นจะแก้เกมยังไงดีฮะ โฟเดนครับโฟเดนลูกนี้โฟเดน เบคแคม โอ้ยโอ้ยออกจนได้ครับผม ลูก corner ทีไรเนี่ยหัวใจจะวายทุกทีเลยฮะ เป็นอะไรที่เสียววาบตลอดเลยครับผม ลูกนี้ โดนใครออก เอ้า โดนฝั่งนู้นออกเหรอ จังหวะนี้เราจะขึ้นเกม ไกลๆเลยฮะ ขึ้นเกมสั้นแล้วโดนเสียบอลตลอดครับผม วารานยังแก้ไขได้ครับซาคาเรียต่อให้ที่ลูกากู ลูกากูมองเพื่อนแล้ว มองเพื่อนแล้วหนึ่งครับดุมฟี่ตามมา เติมเข้ามาครับ ลูกนี้มี4ตัวเลยครับผม โอ้โหขึ้นไปเอาบอล4ตัวนะฮะไม่มีใครหม่งได้สักคนครับผม เฮ้ยโอ้โหลูกนี้ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย ลูกากูมาจากไหนฮะ วิ่งมาหวดเลยครับเมื่อกี้ ลูกนี้ครับเดี๋ยวมีภาพช้าครับผม ลูกากูวิ่งมาวารานโอ้โหลูกากูถึงบอลก่อนครับผม ลูกนี้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ2-0ครับในนาทีที่70นั่นเองครับผม โอ้ มีโอกาสที่เราจะชนะนะครับรอบนี้ขึ้นนำ2-0ถ้าเราไม่เสียบอลก่อนนะลูกนี้เบคแฮมว่าไงโอ้โหลูกนี้แก้ไขได้ครับผม สาดยาวมาก่อนครับสาดยาวมาก่อน เคลียร์บอลก่อนครับผมของ โอ้วารานโคนาเต้โกเลสกาครับผมลูกนี้จะเสียไหมไม่เสียครับผม ลูกากูต่อให้โรนัลโดโอ้โหลูกนี้เลวานว่าไงโอ้โห เลวานพักบอล สวยๆเมื่อกี้โอ้โห สุดยอดเลยครับผมลูกนี้ลิเวอร์พูลขึ้นนำนาทีที่84นะครับผม3-0ครับผม และเป็นอันว่า ฝั่งนู้นออกครับผม สีแดงๆขึ้นโชว์แล้วครับตอนนี้ จะมาลุ้นว่าเราจะหลุดตามหรือเปล่านะฮะ โอ้ไม่หลุดครับผม ยังแข่งต่อได้ฮะ ตอนนี้ก็ต้องประคองตัวครับผมเราไม่ต้องบุกอะไรมากมายแล้วฮะ นำไปแล้วเหลือเวลาอีก5นาที ต้องเคลียร์บอลให้ดีๆครับบอท เป็นอะไรที่ เนี่ยฮะ โอ้ย เขาต่อบอลดีอ่ะ เอาละครับเอาละลูกนี้จะเสียไหมครับลูกนี้ ว่าไงเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อล้ำหน้าโอ้ยตกยางมาเลยครับ ส่งให้ใครดี เอาแบบไกลๆเลยแล้วกันครับ โอเคครับผมก็ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ3-0นั่นเองนะฮะ กอเรสกามีส่วนช่วยเกม รุกและรับค่อนข้างที่จะดีนะเมื่อกี้นี้ พอได้บอลนะครับแล้วเขาก็ counter attack ไปให้ลูกากูนะฮะจะเห็นจังหวะดีๆของเขาหลายทีนะครับผมถือว่าโอเคฮะเดี๋ยวเกมที่2ต่อเลยครับผม เกมที่2เจอกับ อาริอะไรไม่รู้ อา ริจิตฟีฟ่านะฮะ อาริจิตฟีฟ่านะขอเรียก อาริจิตแล้วกันนะครับผม โอเคลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับผม โบนุชี่ครับโบนุชี่วารานครับผม มีใครยังใช้โบนุชี่อยู่ไหมฮะ ถือว่านิ่งอยู่นะนิ่งอยู่นะพอเป็น หลัง3นะครับถือว่าโบนุชี่ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะ ค่อนข้างดีนะครับผมถ้าเทียบกับสโตนนะเอาจริงๆ <laughs> หรือว่ายังไงเดี๋ยวอาจจะต้องใช้ไปสักพักหนึ่งครับผม แต่ความรู้สึกนะความรู้สึกคือชอบมากกว่าสโตนนะครับผม โอเคครับ นาทีที่2ครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมยังไม่ไปหน้ามาหลังครับผม นี่เขาปล่อยบอลหรือเปล่าเนี่ยดูช้าๆนะ ลูกนี้ ออกไหมไม่ออกโอ้โห มาแล้วครับโยนยาวมาแล้ว ล้ำหน้าหรือเปล่า ล้ำหน้าครับผม จังหวะนี้เรา ส่งไปหาเลวานเลยครับผม ไม่ถึงฮะ โดน สกัดไว้ได้ครับผม ลูกนี้เฮนเดอร์สัน ใส่ก้อยมาหาใครอะเมื่อกี้ซานโชโอ้ย ปุ๊บโอ้วารานอยู่ตรงนั้นพอดีครับผม เลวาน โรนัลโดว่างี้ลูกนี้ชนครับผม โรนัลโดล้มเลยฮะ ชนโหด <laughs> นะฮะ ส่งให้โรนัลโดครับโรนัลโด จ่ายไปข้างครับผมไม่ถึงลูกากูฮะลูกนี้ ไปแล้วครับผม ไปแล้วซานโชต่อด้วยลูกากูหมุนตัวนิดนึงครับโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบครับผม ดีนะครับเซตนี้ออกมาทันครับผม ตอนนี้โรนัลโดส่งให้ลูกากูไม่ถึงฮะ วนเปลี่ยนกันแถวนี้ครับผมกลางสนามนี่แหละฮะ โอ้เสียบสกัด โดฝั่งนู้นโดนเหลืองครับผม ลูกนี้ เราน่าจะส่งใกล้ๆนี่แหละฮะ นี่ส่ง อเลสกาครับ ซาคาเรีย ต่อให้ลูกากูเห็นดุงฟี่ครับดุงฟี่เติมมาครับผม ดุงฟี่ย้อยมาครับถึงไหมไม่ถึงครับผม หม่งไม่ได้ครับ ลูกนี้ ยัง0-0กันอยู่ครับผม ลูกากู ชิปมาให้โรนัลดินโญ่ครับโรนัลดินโญ่โดนโคนาเต้ครับ ดุงฟี่ให้ลูกากูหมดครึ่งแรกครับผม ลิเวอร์พูลเสมอกับอาริจิตฟีฟ่าครับ0-0นั่นเองครับผม ครึ่งหลังครับฝั่งอาริจิตฟีฟ่านะครับเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับผม โอเคมีการฟาวล์เกิดขึ้นนะครับ จังหวะนี้เขาโยนยาวมาครับโอ้โห วารานมงออกไปได้ครับ วารานเก็บไว้ได้ครับผมสโตน โรนัลโด ย้อนมาให้ เลวานครับเลวาน โอ้โหตั้งแต่กลับเปลี่ยนมาให้เล่นฝั่งซ้ายครับเล่นดีมากเลยครับเลวาน ลูกนี้ โอ้เขาเคลียร์บอลอย่างแรงเลยครับ เคลียร์บอลอย่างแรงนี่ หานะครับ ซาคาเรียโดน สะกิดนิดนึงครับผมซาคาเรียเปิดให้ ลูกากูลูกนี้ ฟาวครับผมฟาวตรงลูกากูครับ โอ้ นี่ถ้าเป็นซีซั่นหน้านะเราสามารถที่จะเปลี่ยนคนยิงฟรีคิกได้นะจะดีมากเลยนะฮะให้ลูกากูไปรอหม่งดีกว่านะฮะ <laughs> นี่ลูกากูเป็นตัวเปิดนี่ดูแบบแปลกๆนะ โอเคครับออกไปแล้วครับผม เกมนี้รู้สึกว่ากอเลสกาก็มีส่วนแต่ไม่ค่อยเยอะนะ หรือว่ายังไงสโตน ส่งมาให้เลวานไม่ถึงฮะสโตน เลวานลูกนี้ย้อยไปให้ลูกากูถึงไหมไม่ถึงครับผม แถมเจ็บอีกต่างหากครับลูกากูลูกนี้ เอาละครับ ลูก corner ครับ โอ้โห โบนุชี่ครับผมเป็นฝ่าย ที่ไม่ใช่สิ เป็นฝ่ายยิงขึ้นนำนะครับผม ให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำนะครับ1-0ครับในนาทีที่72นะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาเป็น balance ต่อนะครับผม เฮนเดอร์สันต่อให้ซานโชซานโชต่อด้วยทิปเปียครับทิปเปียหลุดแล้วทิปเปีย ทิปเปียใครโบนุชี่โอ้โห tackle ดีมากเลยโบนุชี่ สุดยอดนะครับ มาแล้วครับเลวานลูกนี้ ม้วนตัวหลุดแล้วเอ้าโบนุชี่ฝั่งนู้นก็มี <laughs> ลูกนี้เลวานโอ้โหยิงไกลเลยครับผม ลิเวอร์พูลขึ้นนำ2-0แล้วนะครับผมจากการยิงของเลวานครับผมลูกนี้เลี้ยงมาจากกลางสนามเลยนะฮะ เลี้ยงมาไกลๆครับโบนุชี่ก็ตามไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้ ในเรื่องของความเร็วไม่สู้แน่นอนครับผม โอเคครับนาทีที่82ครับผม เหลือเวลาอีก8นาทีครับมาลุ้นกันครับ ซานโชไปแล้วเลี้ยงไปแล้วซานโชโบนุชี่ ไม่ทันเหมือนกันโบนุชี่ฝั่งเรา <laughs> ไม่ทันเหมือนกันเมื่อกี้ สาดยาวไปก่อนครับผมเคลียร์ไปก่อน ซาคาเรียได้บอลครับ ลูกนี้ กำลังจะคิดอยู่ว่าจะชิป ชิปไปทางลูกากูครับแต่ว่า มันกดไปแล้ว <laughs> กดไม่ทันละ โอเคครับกอเรสกาลูกนี้ เล่นสั้นครับผมโอเคครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะครับ2-0นั่นเองนะครับผมโดยรวมนะครับของ การใช้กอเรสกาครับก็ค่อนข้างดีนะฮะ คือด้วยแผนอาจจะไม่ค่อยเด่นนะแต่ว่าถือว่าการ tackle ค่อนข้างดีครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ